เสือหล่อมหายันต์ พ่อท่านคง วัดวังสรรพรสสร้าง ตามตำราต้นแบบฉบับพ่อท่านคงวัดวังสรรพรส ชนวนมวลสารที่พ่อท่านคงปลุกเสกไว้ และเกจิอาจารย์แผ่นยันต์ หนึ่งศูนย์แปด ลงไปผสมเป็นชนวนด้วยเช่น ยันหอกคด ปืนแตก มหาละลวย งวยงงหลงไหล อ่อนใจรัก มหาลาภ เสือรุ่นนี้ มีพุทธคุณดีในทุกด้าน เป็นเครื่องรางของขลัง ที่รู้จักกันดีในจังหวัดจันทบุรี เสือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจราชศักดิ์สำแดงฤทธิ์ทำให้เป็นที่ครั่นคร้าม เกรงกลัวนับถือ ผู้ใดเกิดปีขาล หรือปีเสือ โหราจารย์ท่าน มักจะทำนายทายทัก ตามตำราพรหมชาติ ว่าผู้นั้นมักกล้าแข็ง เวลาจะไปหาผู้ใด มักไม่เกรงใจ ผู้อื่นเสียอีกกลับต้องกลัวเกรง สำแดงมหาอำนาจให้ปรากฏ เสือเปราะหน้าเครื่องรางมหาอำนาจ คงกระพันบทรักชีแคล้วคลาด กันภัย กันวัวควายธนู กันผี คนเห็นเกรงกลัวเกรงใจ ทำอะไรผ่านตลอดกันคุณเตอร์เนลิสนกับดำ รวมถึงเมตตามหานิยม ป้องกันร้านค้าบ้านเรือนเปิดทางค้าขายได้ดี ถ้าหากนำติดตัวไปหนทางใกล้ๆ หรือเดินทางเข้าป่าดงพงพีเผชิญฝูงสัตว์ร้าย และภูตผีจะมิกล้าทำอันตรายใดๆ เป็นคงกระพันมหาอุดและแคล้วคลาดเป็นที่สุด คาถาพญาเสือมหาอำนาจ ให้บริกรรม โดยเริ่มจากตั้งนะโมสามจบตมัดถัง ปกาเสน โตตัวกูคือพญาพยัคฆโคสัทธาอาหาพยัคฆโค จวิริยะอิมังคาถามหาอิติห้ามหึ่มหึ่ม